สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
คลิปหนึ่ง
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีนัท ชาแนล วันนี้เราจะมาย้อมหัวกันกลาง ซุ้ม ลุงยืมซุ้มหน่อยนะ แป๊บเดียวเด้อ ช่างมาจากบินมาจาก ไหนเนี่ย ฮะ ฮัลโหล speak English speak English
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
โลโลโล
เราจะย้อมผม <laughs> วะเรา มันถึงเวลาที่ ไอ้ตรงเนี้ยมันแดงน่ะนะไอ้ นี่ ตรงเนี้ยมันแดงไอ้
อืม
แต่ตรงเนี้ยดูสิ หมดแล้ว
เอาแค่ตรงนี้ไปพอเสร็จ
เนี่ย บอ เสร็จสิ เอาดีๆ เอาดีๆ เอาเร็วๆเอาเร็วๆ
นี่
อันนี้ไง
เราก็จะทำเหมือนขูดขนมเนี่ยแหละ
มัน โอ้ยอ
ยังขูดมะพร้าวใช่ไหม
ย่าขูดร้ายนะสิ
นี
โอ้ยมัน่เจ็บ
นั่งดีๆนี
โอ้ยนั่งดีแล้วห่วย
่
ยอมดีๆ เห็นนะมันไม่ได้ยาก มันก็ขยำขยำ
นี่เห็นปะ หัวไว้บ้างหัว
หัวไว้หัวไว้
เห็นปะมันไม่ได้ยากเด้อสมัยนี้บ่คือสมัยตะกี้
ใช่ ใช่
สมัยตะกี้จะใช้แปรงสีฟันเด้อ
แล้วก็ป้ายๆฮะ
ไปเอา
เดี๋ยวดูที่จะออกมาเป็นสีอะไร นี่
นี่เห็นปะ
เห็นนะ
ย่อมหูนั่นปะ
บ้าหัวไว้หัวไว้
เอาคลิกมา
ลุงเขาบอกเอาพริกมาโซดาเอาพริกมา เอาพริกมา พี่เพชรบอกเอาพริกมายืมหน่อย เนี่ย
หันหลังมา
อะไร ลุงเป็นยังไงล่ะ การย้อมผมเนี่ยมันไม่มีที่ไหนชิวที่นี่อีกแล้ว
มาตรฐานมาตรฐาน
มาตรฐานมาตรฐาน
มาตรฐาน
นี่
ไทยอุดรบาร์เบอร์ บัสลืมมายางมาดิ
นี่เห็นปะ แล้วก็ย้อม ไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน จากนั้นก็
เราก็จะเปลี่ยนสี
คิด แล้วก็ ลูบลูบลูบ
รูป
จากนั้นก็ไล่ข้างบนลงข้างล่างอีก
ระหว่าง ไล่บนลงล่าง ดูที่อยู่มุมนี้สวยได้ไอ้เด้เฮ้ยนั่งถ่ายรูป FC ฟินนี่จะหันกล้องไปดูนี่ไอ้ตรงนี้นั่งได้ด้วยชมท้องนา เธอวิวหลักล้าน <laughs> มันไม่มีร้านไหนทำแบบนี้อีกแล้ว
นี่แต่พี่บ่าก็เฮ็ดกัน
<laughs> ผีบ้า ดูดิหัวพี่นัทจะเป็นสีอะไร สีที่ไทยอุดรชอบด้วยเนี่ยไอ้ สีม่วง ไอ้หนูจะเป็นอะไรเจ้ากอหญ้านะไอ้นะ สีม่วง ดูที่ออกมาเป็นสีอะไร โอ้ยใครตดใครตดไทยอุดรตดเฮ้ย เอาให้หมดเอาให้หมด โอ้ยเด็กตีกันไอ้
วัยรุ่นตีกัน
<laughs> ลุงให้ข้าวมันกินแน่ๆ
นี่แหละ ถ้าน้ำยาหมดเพิ่นจะดังแบบนี้
ใช่
ดังปูดปูดปูด
ถ้าเราไปให้เขาย้อมให้มันก็หลายร้อยหน่อยเนาะ มันปูดปูด ว้ายดัง เบรกตีกัน
ตีกันอีกแล้ว อ่ะ ไป เรียบร้อย
อ่ะ ขยี้หน่อยดิ
ขยี้แล้วมัน เดี๋ยวเพิ่นก็ติดของเพิ่นเอง
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงจอนน่ะ ตรงจอน จอนดีแลนนี่ เดี๋ยวมันจะสีไม่เหมือนกัน โอ้ย บ่ต้องคิ้ว <laughs> มาดูสิ ผมจะเป็นสีอะไร
ไป เสร็จเรียบร้อย
ขอบคุณครับ เอาเสกคาถาด้วย โอม ขอบคุณมากครับ
นี่ เป็นไง เรียบร้อย
แล้วเราบอก
ไปหา ฮะ มางุ่ม
เออ คือการย้อมผมกลางท้องนา ที่ฟินมากๆ ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ระหว่างนี้ช่างก็พัก เราก็เลยย้อมผมกัน <laughs> วันนี้ไม่ร้อน ย้อมผมได้ นี่ กระไดก็ทำเรียบร้อยแล้ว เนี่ยมีกระไดตรงนี้ด้วย ไป เฮ้ย เสร็จแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวมาดู ผมพี่นัทจะสีอะไร ว่าต้องเสียตังค์ ย้อมไปนะ FC โอ้โห ไม่ได้ย้อมผมมาเป็นเวลา 3 เดือน ขาวหมดหัว ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ FC เดี๋ยวมาดูนะ คลิปหน้า พี่นัทจะสีอะไรกันว่าผมนี่